สวัสดีท่านนะพวกผมนายนีโออีกครั้งครับวันนี้อยู่ในเกม FIFA 15 Ultimate Team เลยนะครับ วันนี้นะโอ้โห จากที่ ขึ้นปีใหม่ก็ต้องมี Team of the Year ครับประจำปีที่แล้วนะครับ เราชุดนี้มันชุดกองหน้าครับไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่าครับก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับเพจ เกม FIFA 15 มือถือไทยแลนด์นะครับ ที่ขาย coin ราคาถูกให้เรานะครับช่วงนี้โปรโมชั่นคูณ2หาซื้อกันได้ครับผม ครับ นี่เรามาดู Team of the Week กัน Team of the Week สัปดาห์นี้ก็ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับตัวแรกครับอเล็กซิสแซนเชสนะครับ หน้าเข้มๆครับ inform คนต่อไป ฟาเชโตออติครับ ออสการ์ครับ อิสโก อิสโกใช่ นี่ครับ เนวันยาวิดิชอยู่อินเตอร์ โอเคที่สำคัญก็มีเท่านี้นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือไอ้3ตัวเนี้ยกองหน้า3ตัวเนี้ย มันก็มีโอกาสจะได้ถ้าเราเปิดแพ็คนะครับ โดยแพ็ควันเนี้ย นี่ครับเราจะมาเปิดแพ็ค Rare Player Pack ครับเราจะเปิดกันทั้งหมด8แพ็คครับเปิดกันทั้งหมด8แพ็คเลย มา เริ่มเลย แพ็คแรกครับแพ็คแรกครับ โอ้โห กลับมาใช้ได้อยู่เมซุตโอซิลเอา ลาฟา เฮ้ยไอ้เฮียนี่มาอีกแล้วฮาซาเว้ย น้องแม่ง <laughs> น้องแม่งเว้ย <laughs> โทแกนฮาซาน้องมันเลย น้องมันฮาซา ชาลวี นี่ครับโอนนี้ครับเก็บครับ เย็ดแม่โกดินเก็บครับ โรซิกที่เก็บ เก็บไม่ได้ปะ โอเคก็พวกนี้ก็งั้นแหละขายไป มาแพ็คที่สอง มา Team of the Year Team of the Year เย็ดแม่ inform สัตว์ โอ้โห ที่อยากได้กุ๊กรัวด้วยโอ้โหคุ้มมากครับ แพ็คนี้ครับ เนมันยาวิดิชเก็บ inform ตัวแรกของ ที่นี่ก็ว่าได้ inform ตัวแรกของสัปดาห์นี้ครับแพ็คต่อมาแพ็คที่สามครับมาของพระเจ้าอยู่กับเราครับ มิรันดา เฮ้ย ไอ้เหี้ยปิดดีแกไอ้เหี้ยนี่มาเนี่ยปิดดีนะไอ้ควย มา แพ็คออกมา แพ็คออกมา มาแพ็คออกมา ใครวะเนี่ย ลาฟางมาอีกแล้วเหรอ ล็อกบาวะ เฮ้ยล็อกบาไม่ถูกเอาเฮียกดผิด แชร์วินโยวิ่งเร็วเก่งด้วยมีเก้ครับ หนวดเข้มๆงี้ฮะ มีเก้แน่นอน แพ็คที่เท่าไหร่ไม่รู้กูเปิดต่อครับ เฮ้ยเฮ้ย ใครวะเนี่ย เอฟานโจมันอิช เข้าขับมา ไมคอน โอเคฮะขายหมด ให้ต่อมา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  มามามาไอ้เหี้ยโกเมสมาไงไอ้สัตว์ โว้ย มิติแกมิติยินดีกันน่ะไอ้ห่าไม่ใช่ละ มาไอ้ประมาณ3แพ็คครับ แพ็คนี้มามามา มามาไอ้เหี้ยวากัส เอฟเคอาร์ ไหนก็ ทำลีก EPL ก็เอามาหน่อย มา ให้ลองสุดท้ายให้ลองสุดท้าย ให้ลองสุดท้าย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อินเนต้าว่ะ แต่แม่งไม่ใช่ Team of the Year ไง โอ้โห ไม่ใช่ Team of the Year โอ้ แม่งเอ้ยเซ็งเลยกู ถึงไม่ใช่ Team of the Year ไง จัดมาพลาด มา โอ้แพ็คสุดท้าย มอดีดี ไทโก้ แฮมเบล มาตั้งเหลือเว้ยเปิดแพ็คนี้แม่งเลย เปิดแพ็คนี้แม่งเลย ปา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 ดี้ดากาบี้ การเงินก็มาให้ชุดแมนยูเว้ย โอเคเราไม่มีอะไรขายให้หมด แพ็คนี้ครับมาเหอะมาเหอะ มามามาใครก็ได้ เบเกอรี่ซานย่าเอาไป ไอ้โค้ด นี่ก็เอาไป โอ้โห วันนี้ครับ ได้เท่าที่เห็นนะครับ มาเช็คราคาดีกว่าว่า ไอเนี่ยมันเท่าไหร่ เนบัญญาวิดิช โอเค แม่งเอ้ย โอ้เรา20,000แม่งเอ้ย ได้แม่ง วันนี้วันเดียวไงกองหน้าทีมละเอียด โอเค แล้ววันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ